โอเคครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาตามหาน้องชูครีมนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้เลยนะครับ น้องชูครีมนะ ส่วนคนอื่นนะครับ ก็ปาไป 2-3 ดาวแล้วนะครับ ตอนนี้มี 10,000 คบเพลิงนะครับ ในการสุ่มนะครับ ก็ได้ประมาณ 10 โลนะ โอเค มาดูกันว่า 10,000 คบเพลิง จะได้น้องมาครอบครองได้หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวไปสุ่มกันเลย โลแรกครับ 1,000 คบเพลิงนะครับ มาดูกัน ว่าน้องจะมาหรือเปล่าครับ โอเค ชิ้นส่วนท็อปปิ้งนะครับ เปลวไฟ เปลวไฟมารัวๆ อะไรเอ่ย โอ้โห วอลนัท ลูกกวาดครับ ลูกกวาด เปลวไฟ ลูกกวาด คาราเมลนะครับ เปลวไฟนะครับ โอเค รอบแรกเกลือนะครับ มาต่อกันครับ โลที่2ครับ 1,000 คบเพลิงครับ เปลวไฟมา ราสเบอร์รี่ มาเลย โอ้โห เสาออโรรา เปลวไฟมารัวๆเลย ลูกกวาด ลูกกวาด เฮ้ย เฮ้ย ชูครีม โอ้โห เสา คาราเมล <laughs> โอเคครับ รอบที่2ก็เกลือนะครับ ได้เสามา2แท่งนะครับ ต่อครับ รอบที่3ครับ โอเค เปลวไฟ ลูกกวาด ชูครีม ชูครีม อีด ได้ลูกกวาดมาก็ดีนะ <laughs> แต่ว่าเปลวไฟนี่คือออกอย่างเกลือเลย โอเค รอบที่3ก็เกลือนะครับ รอบที่4ครับ โอเค เปลวไฟมาแล้ว ลูกกวาด ชิ้นส่วน เปลวไฟ โอเค ลูกกวาดมา เปลวไฟออกเยอะจังเนี่ย โอ้โห เหมือนจะเงียบเลยนะ นี่ไง เปลวไฟออกมารัวๆ ต่อครับ รอบที่4ลูกกวาด <laughs> เหมือนไม่ได้ลุ้นเลยเนี่ย ดูทรงแล้ว เปลวไฟ โอเค ลูกกวาด โอเค เกลือนะครับ มา โอเค ต่อครับ โอเค ท็อปปิ้งมา เปลวไฟใหม่ละ ลูกกวาด <laughs> เปลวไฟ ลูกกวาดมา ชูครีม ชูครีม โอ้โหบอยนั้น นี่แหละ มาแล้วแหละ มาแล้วแหละ โอ้ เปลวไฟเลเวล5ตัวเร่งฟาร์มเร็ว เกลือจัดจัด ไป ต่อ <laughs> ไม่รู้จะบรรยายอะไรดี เกลือมากครับ ท็อปปิ้งก็มา ชูครีม ชูครีม โอ้โห เข็มทิศ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว เสา <laughs> ผมก็ลุ้น อ่ะ เหลือ3โลสุดท้ายแล้วนะครับ ต่อ ลุย น่าจะ <laughs> ไอ้น้ำยาเปลวไฟเนี่ย นี่ดูดิ <laughs> ดูดิ มารัวๆเลย เฮ้ย ชูครีม ชูครีม ที่จริงท็อปปิ้งนี้ไม่ต้องใส่มาก็ได้นะ โอเค เกลือครับ ออกยากมากเลยนะครับเนี่ย น้องชูครีมเนี่ย ไป เศษสักเศษก็ไม่มาเลยนะ ลูกอม ตอนนี้ไม่ลุ้นแล้วนะครับ <laughs> ไม่มาเลย โอเค เกลือ รอบสุดท้ายแล้วนะครับโลสุดท้ายแล้ว อ่ะผมไม่หวังแล้วแล้วกัน ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็สะสมใหม่เอา เปลวไฟมาครับ ลูกกวาด ขอชูครีมได้ไหมอ่ะชูครีมชูครีม ขอชูครีมได้ป่ะ ขอชูครีมได้ป่ะ เกลือและดูทรง <laughs> โอเค โอเค เกลือนะครับ 10,000 คบเพลิงไม่ได้อะไรเลยนะ โอ้โห คนที่ได้นี่คือโคตรดวงดีนะครับ ส่วนผมก็ไม่ได้เลยนะ ตั้งแต่ เปิดกิลมานะ ยังไม่ได้สักดาวเลยนะครับ โอเค ก็คลิปนี้นะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ กิลนะครับ Step Baby นะ ก็ ขาดสมาชิกกิล1คนนะครับ ใครสนใจเข้านะครับ ก็กดเข้าสมัครเลยนะ ไม่จำกัดพลังนะครับ แล้วก็อยู่ชิวๆนะ ไม่มีกฎบังคับนะครับ โอเค สวัสดีครับ